ต้องเรียนท่านว่าท่านอย่าตกอยู่ในความประมาทนะครับ สถานการณ์ยังไม่ปกตินะครับ สถานยังสถานการณ์ยังไม่ปกติเขมรมันเสริมกำลังขนอาวุธหนักอาวุธเบาอะไรเข้ามาประชิดแนวชายแดนเรา และฮุนเซนฮุนมาเน็ตเขารู้ว่าไม่สามารถพูดคุยกับเราเพื่อจะทำการเจรจาเปิดด่านได้ ข้อพิพาทยังมีอยู่เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนกับสมัยเปิด ศึกช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ มันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรครับ ถ้าครอบครัวท่านมีห้าคน ท่านก็เตรียมถุงปุ๋ยไปซื้อถุงปุ๋ยใบหนึ่งห้าบาทนะครับ เอาหมอนหกสี่เหลี่ยมเนี่ยใส่ไปใบหนึ่ง ผ้าห่ม ผืนหนึ่ง มุ้งหลังหนึ่งนะครับมุ้งเล็กมุ้งใหญ่ก็ได้จะมุ้งนอนถ้าลูกเล็กๆก็มุ้งนอนสี่คน นะครับ ถ้า เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ใช้มุ้งเล็กนะครับมุ้งขาวๆหรือมุ้งเขียวๆก็ได้นะครับ แล้วก็เสื่อ แล้วก็มีผ้าขาวม้าผ้าถุง นะครับ ใส่ถุงเข้าไว้ครับใส่ถุงเข้าไว้นะครับ เสื้อผ้าสักสองชุดที่เราไม่ได้ใช้ฮะ มีอะไรฉุกเฉินก็ แค่แบกถุงอันเนี้ยถุงปุ๋ยเนี่ยมันใส่ได้เยอะดีนะครับไม่ต้องไปใส่กระเป๋าเดินทางอะไรดีๆแล้วครับ มันก็สะดวก รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ให้เติมน้ำมันให้เต็มนะครับจอดหันหัวออกหากมันเกิดขึ้นเนี่ยมันฉุกละหุก มันจะไม่ทันนะครับมันฉุกละหุกมันจะไม่ทันครับ โอ้โหท่านเอ้ย ท่าน บอกด้วยความหวังดีครับบอกด้วยความหวังดีนะครับส่วนท่านจะ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะฮะเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ บังเอิญมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าอยู่ศรีสะเกษไม่เห็นมันเกิดสักทีนะฮะ มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับมันไม่ได้เดือดร้อนอะไร เราเตรียมพร้อมไว้ก่อนดีกว่านะครับทางราชการเขายังเตรียมความพร้อมเลยครับนะครับ ทางราชการเขาเตรียมความพร้อมเขาไว้ครับ ถ้ามันเหตุการณ์ปกติแล้วรัฐบาลคงไม่อนุงบอนุมัติงบ ห้าร้อยกว่าแปดร้อยกว่าล้านให้กับทางทหารแล้วครับ นะครับ ใช่ครับไฟฉาย ไฟฉายเทียนไขยารักษาโรคยัดใส่กระเป๋าเขาไว้นะครับไม่ได้ใช้ก็ปล่อยทิ้งมันไว้อย่างนั้นเนี่ยฮะ นะครับ เราเตือนกันด้วยความหวังดีครับ นะครับ ผมจะบอกว่า พี่น้องประชาชนอยู่ภาคเหนือภาคอีสานแม้แต่ภาคกลางตอนนี้เข้ามาพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์แล้ว ที่รู้ว่าจะมีน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมเนี่ยนะครับ ท่านเอาอย่างนี้ครับ ท่านเอาแกลลอนน้ำมันเครื่องที่ปั๊มน้ำมันเขาใช้แล้วเนี่ย นะครับ ไปขอเขา ถ้าขอไม่ได้ก็อาจจะไปซื้อเขานะครับไม่กี่บาทครับไม่กี่บาทนะครับไม่เกินส่วนใหญ่เขาจะคิดราคาห้า ห้า ห้าบาทนะครับห้าบาท ล้างแฟบให้สะอาด ล้างให้สะอาดแล้วมาผูกเชือกห้อยเขาไว้ หนึ่งคนถ้าว่ายน้ำไม่เป็นเลยเนี่ยนะครับหนึ่งคนว่ายน้ำไม่เป็นผูกเชือกเขาไว้ครับ ผูกเชือกเขาไว้ หนึ่งคนสองใบสองใบหนึ่งคนสองใบนะครับ เวลา หน่วยกู้ภัยเขาไปช่วยท่านท่านติดอยู่ในบ้านออกไม่ได้ ท่านเอาไอ้ถังแกลลอน น้ำมันเครื่องห้าลิตรเนี่ย สองใบสามใบมาผูกตัวเลย ยังไงก็ไม่จมน้ำตายครับยังไงก็ไม่จมน้ำตายเราเตรียมความพร้อมเขาไว้ครับเตรียมความพร้อมเขาไว้ครับ น้ำจืด บ้านใครที่รู้ว่าสงสัยน้ำจะท่วมปีที่แล้วน้ำจะท่วม น้ำจืดต้องเอาถังใส่ นะครับหาซื้อถังใส่น้ำไว้สำหรับ ล้างหน้าแปรงฟัน ไม่ได้อาบไม่เป็นไรครับ แต่ไว้ล้างหน้าแปรงฟันนะครับจะไปรอความช่วยเหลือไม่ได้เราต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับ เสื้อชูชีพดีสิครับถ้ามีเสื้อชูชีพมันดีแต่ถ้าคนจนๆจริงๆนี่เขาจะไปหาเสื้อชูชีพได้ที่ไหนอะ เขาหาเสื้อชูชีพไม่ได้ก็ใช้ถังน้ำมันแกลลอน น้ำมันเครื่องห้าลิตรนะฮะ ติดเข้าไว้ครับ ติดเข้าไว้ช่วยได้ครับ นะครับช่วยได้ นะครับ ถ้ามีเงินหน่อยไปซื้อ ตามห้างก็ได้ครับใบละประมาณกี่บาทก็ไม่รู้ไม่กี่สิบบาทแล้วครับนะครับแล้วก็กรอกน้ำสะอาดเข้าไว้ด้วยนะครับกรอกน้ำสะอาดเข้าไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ เวลาลอยไปติดกอไผ่ลอยไปติดต้นไม้ก็จะได้เอาน้ำน่ะ มากระดกกินได้นะครับไม่ต้องไปกรอกเต็มถ้ากรอกเต็มแล้วมันจมน้ำนะครับ ก็มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์ในการช่วยเหลือ ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ก็บอกกันเตือนกันครับบอกกันเตือนกันนะครับ ใช่ คุณสุดใจบอกผมเนี่ยใช้แกลลอนสองลิตรแกลลอนห้าลิตรสองใบ ลอยคอข้ามแม่น้ำโขงมาแล้วแม่น้ำโขงกว้างนะครับโอ้โหกว้างสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ แต่ว่า น้ำมันไหล ดีหน่อยแม่น้ำโขงมันไหลครับผมก็ปล่อยประคองตัวแล้วก็ไหลมาไหลมาไหลมาเรื่อยก็มาเข้าฝั่งไทยได้นะครับ ผมไม่ได้มีเรือข้ามนะครับสมัยผมไปตามจับนายศักดิ์สิทธิ์ทองโปร่ง นะครับ คนร้ายคดีปล้นฆ่านะครับไปตามที่ประเทศลาวนะครับ แล้วก็ไปถูก ไอ้กองหลอน ทหารลาวใช้อาก้าข้าวหลามอาก้ายิงผมนะครับผมก็โดดลงแม่น้ำโขงหนีมาได้ครับไอ้ถังห้าลิตรเนี่ยครับ ถังห้าลิตรเนี่ย ที่ชาวลาวเขาใช้สำหรับลงข่ายในแม่น้ำโขงนะที่เป็นทุ่นให้มันลอยเนี่ย นะครับผมบังเอิญมีมีดติดตัวพกไปผมก็ตัด ตัดเชือกมาได้ถังมาสองอันผมก็ประคองตัวรอดมาได้ นะครับ ถ้าไม่มีถังผมก็ เฝ้าก้นแม่น้ำโขงไปแล้วครับเพราะถ้ามันเป็นตะคริวนี่แย่เลย ถ้าเป็นตะคริวนี่แย่เลยตะคริวมันจะเป็นที่ขา มันไม่ค่อยเป็นที่แขนแล้วครับตะคริวเนี่ยมันจะเป็นที่ขาแล้วก็ชามานะครับชาขึ้นมาถึงนี่เลยถึงสะโพกเลยนะครับตะคริวอ่ะ แต่เป็นตะคริวนี่ก็ปล่อยนะครับปล่อยมันอย่าไปตกใจนะครับอย่าไปตกใจปล่อยเดี๋ยวมันก็หายฮะ นะครับ น้ำมันเย็นไง ถ้าไม่มีถังแกลลอนนี่ตายตอนไปฝึกตปสตำรวจเวลาไปฝึกตปสเนี่ย จะมีข้าวหลามปลยบแปดแปดนะครับปลยบแปดแปดหนักนะครับหนักหลายกิโลเลย แล้วก็เขาจะปล่อยในเขื่อนนะครับก็ใช้ถังสอง ถังแกลลอนห้าลิตรสองใบเนี่ยใช้ประคองตัวกันได้นะครับพวกทหารตำรวจที่ไปฝึกเนี่ยจะใช้ถังแบบนี้ครับ แล้วอย่างนี้นะครับ ใครที่ทำแพใครที่ทำเรือข้ามฟากข้ามแม่น้ำ นะครับ ไอ้กรมเจ้าท่าเขาบังคับให้ท่านเนี่ยมีชูชีพอยู่แล้วถ้าท่านไม่มีชูชีพท่านใช้แกลลอนห้าลิตรเนี่ยครับ เอาแขวนเข้าไว้ผูกเชือกแขวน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 เข้าไว้นะครับบรรทุกผู้โดยสารร้อยคนก็แขวนไว้ร้อยใบเลย นะครับ เมื่อยก็เอามานั่ง เมื่อยก็เอามานั่ง เมาก็เอามาตีเป็นกลองได้นะครับถ้าจะให้สวยหน่อยจะพ่นเป็นสีชมพูก็ได้ซื้อสีสเปรย์สีชมพูพ่นมาห้อยแล้วก็สวย นะครับสวยห้อย ไว้ที่แพนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ผู้โดยสารเขายังคว้าไปแม้แต่แกลลอนใบเดียวก็ยังช่วยชีวิตได้นะครับ ท่านท่านเชื่อผมนะครับนะครับผมไม่ได้มาพูดเพ้อเจ้อไม่ได้มาแนะนำเพ้อเจ้อนะครับ ท่านท่านเชื่อผมนะครับ แนะนำในสิ่งที่ดีและก็เป็นประโยชน์นะครับ เมื่อกี้ไปยังไม่ได้กินข้าวเลยครับมาก็เข้าไปว่าจะกินข้าวก็มีแขกตามไปคุยอีกนะครับ นะครับมีแขกตามไปคุยนะครับและลูกน้องตามมาคุย ก็เลยยังไม่ได้กินเลยครับ <laughs> ฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสั่งมากินกันยังไม่ค่อยหิว เดี๋ยวสั่งมากิน ไอ้ที่บอกเนี่ย สมมติหน้าน้ำเนี่ยเวลาน้ำมาเนี่ย เวลาไปตามต้นไม้ต่างๆงูอะไรไปอยู่ที่นั่นหมดเลยนะครับ ท่านบอกจะลอยคอไปที่ต้นไอ้ที่ในแม่น้ำไปที่ต้นไม้เนี่ย ท่านมองนะครับงูอะไรสัตว์แมงปงแมงป่องมันขึ้นหนีน้ำครับมันก็เกาะที่ต้นไม้นั่นแหละครับไปอยู่รวมกันนะครับเราก็ใช้เขี่ยเอาเขี่ยลงนะครับเขี่ยลง เขี่ยลงนะครับ ใครไม่เคยใช้ถังแกลลอนห้าลิตรเนี่ยนะครับท่านใช้ครับ หนึ่งเมาตีกองได้ สองเวลานอนนะครับ หนุนหัวนอนไม่ต้องใช้หมอนเลยครับ พี่น้องที่อยู่แนวชายแดนใช้ถังแกลลอนห้าลิตรนี่ก็ได้ครับ หนุนหัวนอนได้แทนหมอนได้ครับแทนหมอนได้ นะครับแทนหมอนได้เลยนะฮะ ที่กาญจนบุรีเนี่ยใครอยู่ริมแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่เนี่ยผมก็แนะนำชาวบ้านนะครับว่าเอาถังแกลลอนห้าลิตรนะครับให้พวกผู้กำกับไซโยกทองผาภูมินะครับเมืองเนี่ยแล้วก็ผู้กำกับลาดย่า หาขอแกลลอน ไอ้จากปั๊มน้ำมันที่มันนั่นเนี่ยไปแจกชาวบ้านนะครับบ้านนี้อยู่กี่คนสี่คนเอาไปแปดใบหาเชือกร้อยเข้าผูกเข้าไว้ มันไม่ได้เกะกะอะไรหรอกนะครับ เวลา เผื่อเขื่อนแตกครับเผื่อเขื่อนแตกนะครับมันจะได้ไม่ต้องกลัวนะครับเผื่อเขื่อนแตกจะได้ไม่ต้องกลัว ถ้าใครว่ายน้ำไม่เป็นรัดที่อกเลย รัดที่อกเลยนะครับเอามารัดที่อกเลย มันไม่จมตายหรอกครับ แต่ถ้ามันตายก็เก็บศพง่ายนะครับเพราะศพจะลอยนะครับ ถ้ารัดนี่ไม่ตายครับยังไงเนี่ยเขาก็ประคองได้สองอ่ะแต่ถ้าคนอ้วนไม่ได้นะเว้ยถ้าใครอ้วนประมาณร้อยกิโลเนี่ยก็ต้องล่อสี่ใบแหละส่วนใหญ่มันก็จะน้ำหนักหกสิบ ห้าสิบหกสิบโลนะครับ ว่ายน้ำเป็นก็เป็นตะคริวครับนะว่ายน้ำเป็นก็เป็นตะคริวครับ ใช่ ถึงแม้ว่าไปพลาดพลั้งนะสำลักน้ำแล้วก็ตายนะศพยังลอยครับเก็บง่ายนะฮะเก็บง่ายกู้ภัยเก็บง่าย โฟมไม่แนะนำให้ใช้หรอกครับเดี๋ยวมันปริ้นหนีนะครับเวลาน้ำมากระแสน้ำพัดเร็วๆเนี่ยมันพาตัวเราไปด้วยเนี่ยมันต้อง ถังแกลลอนห้าลิตรแล้วก็ผูกเชือกเข้าไว้นะครับแล้วตัวสวมในเชือกเลย ผูกเชือกให้มันพอรัดหน้าอกได้นะครับเงื่อนกระตุดเบ็ดเนี่ยมาแล้วมันก็นั่นเพื่อมันไปชนต้นไม้ชนเสาไฟมันหลุดมือไปมันก็ยังติดอยู่ที่หน้าอกครับ
ทอดไข่แดงหรือตัดที่ ข้าวหมดยังข้าวหมดยัง เอาหมดยัง เอาหมดแล้วเอาข้าวไปไม่ได้ตัดมาตัวนึง เออข้าวมาหัวนึง
ไอ้เติ้ลหลานนี่เขาไปแสดงอะไรเขมจิราต้องรอดมั้งนะฮะ ผมก็เคยเข้าไปดู เคยเข้าไปดูอยู่ครั้งหนึ่งมั้งครับมาเนี่ยนะฮะมันหนังเด็กรุ่นใหม่อ่ะโอ้โหรุ่นผมนี่มันต้อง ชุมแพนะครับมาเนี่ยทองภาคหนึ่งภาคสอง <laughs> เดี๋ยวกินครับเดี๋ยวกินยาครับมาเนี่ยยังไม่ได้กินไอ้โปรติว่าแบ็กซิสนี่เลยนะฮะมาเนี่ย บางทีก็กินมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นนะครับเดี๋ยวก็ต้องกินนะอยู่เก็บอยู่ในกระเป๋าเนี่ยนะฮะ นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่กินยาอื่นแล้วครับมากินโปรติว่าแบ็กซิสเนี่ยฮะ หนังเรื่องชุมแพครับชุมแพ หนังไม่ใช่ตะผุยชุมแพครับชุมแพที่สมบัติเมธานีแสดงอ่ะ สมบัติสมบัติเมธานีแสดงเป็นนายอำเภอเพิกชุมแพนะครับ เป็นคนชุมแพแล้วก็ ออกไปเรียนหนังสือนะครับออกไปเรียนหนังสือมหาวิทยาลัยอะไรก็ไม่รู้ธรรมศาสตร์มั้งครับจบ รัฐศาสตร์มาแล้วไปเป็นปลัดอำเภอสมัยก่อนเนี้ย เป็นปลัดอำเภอแค่เจ็ดปีแปดปีก็ได้เป็นนายอำเภอแล้วนะครับนายอำเภอแค่ชั้นโท นายอำเภอแค่ชั้นโทนะครับนายอำเภอแค่ชั้นโทนะครับ ไปเป็นปลัดประมาณเจ็ดแปดปีก็ได้เป็นนายอำเภอแล้วครับ ไม่เหมือนสมัยนี้ยี่สิบปียังไม่ได้เป็นนายอำเภอเลยนะครับ เมื่อก่อนมัน ข้าราชการมีไม่มากครับ สมบัติเมธานีก็ กลับไป กลับกลับไปที่ชุมแพนั่งรถบัสไปนะครับนั่งรถบัสไปใส่เสื้อใส่รองเท้าใส่หมวกด้วย ใส่หมวกเท่เลยนะครับ ไปลงรถที่สถานีขนส่งชุมแพ นะครับฝ่ายนักเลง ลูก น้องของ จ่าถมนิยมไถอดีตตำรวจนะครับเป็นจ่าชื่อจ่าถมนะครับ ชาวบ้านตั้งฉายาให้เป็นจ่าถมนิยมไถนะครับเป็นผู้มีอิทธิพลค้าไม้เถื่อนอาวุธเถื่อนนะครับยาเสพติดอะไรนะครับ ส่วน พี่ เดี๋ยวนะอีกคนผู้กองชัยโยผู้กองชัยโยนี่ จะเป็น ใครแสดงนะดูที่ นาถภูวนัยพี่นาถภูวนัยนี่เขาเป็นปลัดอำเภอจริงๆนะครับแต่แสดงเป็นร้อยตำรวจเอกชัยโยเป็นผู้กองชัยโยนะครับ แล้วก็ ไปติดลูกสาวของจ่าถมนะครับลูกสาวจ่าถมสวยนะครับไปติดนะครับ ส่วนสมบัตินี่เป็น เป็นในนั่นครับเป็น นายอำเภอชื่อเพิกชุมแพปลอมตัวเป็นเสือเพิกนะครับแล้วก็ไปปราบขับเคี่ยวกันกับ ผู้กองชัยโย โอ้ยผมไปดูนะครับ โรงหนังเนี่ยเมื่อปีสมัย สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยหนังเรื่องชุมแพนี่คนดูมากนะครับคนดูกันแบบ ถ้าชั้นสองชั้นบนเนี่ย ถ้าชั้นบนนะครับชั้นบนชั้นสองเนี่ยถึงกับถล่มลงมาเลยครับคนแน่นนะฮะ คนแน่นถึงกับชั้นสองถล่มลงมาเลยนะครับ อ่าคุณสิริบอก อำเภอวัดสิงห์ยังเห็นตั๋ว ทะเบียน อาวุธข้าวหลามผมยังอยู่เลยใช่ไหมครับใช่ครับกระบอกแรกที่นายอำเภอ พรหมขวัญสกุลอนุญาตให้ผมมีและใช้อาวุธ โดยถูกต้องตามกฎหมายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือ สิบแปด นะครับ เป็นรีวอลเวอร์ขนาดจุดสามสองครับ เมื่อก่อนนายทะเบียนไม่อนุญาตครับขนาดเก้ามมขนาดจุดสามแปด สามห้าเจ็ดสี่สี่นี่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผม มีใบญาตมีและใช้ข้าวหลามแล้วครับนะครับขอบคุณครับที่เห็นใบประวัติมันยังอยู่ครับถ้าใครทำงานฝ่ายปกครองเนี่ยไปกดชื่อเรวัชกลิ่นเกษรนะ ใบ อนุญาตให้มีและใช้ข้าวหลามผมจะขึ้นเลยครับปื๊ดคนก็จะรู้เลยว่าผมมีกี่กระบอกนะครับเป็นข้าวหลามยี่ห้ออะไรบ้างนะฮะ นะครับอ่าต้องพูดข้าวหลามครับเดี๋ยวมันบล็อกครับมา ขอบคุณครับที่คอยเตือน ใจเย็นพูดถึงข้าวหลามเดี๋ยวปลิวอีกอ่า